สวัสดีครับ พามาดูผลงานออฟฟิศนะครับออฟฟิศ อันนี้ก็ฝ้านะครับนี่ สวยไหมครับพี่น้อง นี่เริ่มเก็บสีแล้วครับ ใส่บัวเสร็จแล้ว ใส่บัวรอบข้างเก็บ กับรายละเอียดตรงนี้ก็ นี่ รองพื้น วันนี้ก็จะทาสีแล้วครับทาสี เอาแบบรวดเร็วทันใจ นี่ใส่สีชมพูครับสีชมพู หวานแหววเลยครับฝ้านี่ สีฟ้า เป็นสันไทยลอนเล็กนี่ครับเอามา ตรงนี้ก็เราเก็บนะครับเก็บมุม ตรงนี้เป็นกระจกนะครับมันจะมีรู นี่เราก็เก็บเรียบร้อยนะครับ โอ้ถ้าติดแอร์นี่น่านอนเลยครับห้องนี้ พอดีครับนี่กระทัดรัด นี่ถ้าไม่ทำออฟฟิศนี่มานอนนี่สบายเลย ตรงนี้ เราก็จะมองไปตรงเครื่องชั่งของเรานะครับนี่จุดตรงนี้จะมองเห็นได้ชัดเจน นะครับเห็นล้อรถเห็นตาชั่ง นะครับตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้ก็จะ โล่งนะครับเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ก็พื้นเสร็จ ส่วนพื้นลานนะครับเรายังไม่ทำนะครับเนื่องจากช่วงนี้ฝนตก นี่เละเลยครับปรับพื้นที่ไว้หลายรอบแล้ว แต่ก็เละเหมือนเดิมก็ปล่อยให้ไปอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรา ให้มัน หมด ฝนดีเลย ให้มันหมดให้มันชัวร์ นะครับ อย่างเมื่อวานนะครับเดี๋ยวพาไปดู นี่เมื่อวานนะครับเราเทพื้นตรงนี้ นี่ พื้นตรงนี้นะครับไปติดตรงตาชั่ง นะครับนี่ เพื่อไม่ให้มีดินนะครับ เราจะมีแต่ปูนเลยนะครับเดินแบบสบายๆเนื่องจากที่เราเทแล้วฝนตกมาครับเมื่อวาน ชะล้างปูนไปหมดเลย จนเห็นหินนะครับ นี่ก็เลยตัดสินใจนะครับไปซื้อปูนมาอีกถุงหนึ่งครับมาโปรย โปรยแล้วก็ ขัด นี่ ไม่งั้นไม่ได้นะครับเมื่อวานเจอฝนตกหนักเลยโอ้เสียศูนย์เลย เสร็จตรงนี้ก็นี่เทพื้นเสร็จเรียบร้อยครับตรงนี้ โล่ง มีที่นั่งเล่นนะครับที่นั่งเล่นนั่งอะไรพักผ่อนกันตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียด ส่วนออฟฟิศของเรานะครับเดี๋ยวจะ ใช้สีที่นะครับที่เราเหลือจากการทำ ในชุดก่อนนะครับ เราก็จะเอาสีตัวนี้แหละมา ทำเลย มีสีเหลืองกับสี ชมพู นะครับ ส่วนสีขาวรองพื้นเราก็นี่ข้างในเราก็รอง เสร็จไปแล้วหนึ่งรอบเอารอบเดียวพอครับ เราก็จะเก็บไปด้วยสีจริงเลย สีชมพูเต็มล้วนเลยครับแล้วก็ นำไปด้วยสีฟ้าโอ้สวยจริงๆเลย สีฟ้านี่เป็นฝ้านะครับนี่ ใส่ไปแล้วมันแจ่มจริงๆครับนี่ดูครับ แหมมันน่านอนครับห้องนี้ นี่ สุดฝนฟ้าครับดูครับมืดครึ้มนะครับมืดครึ้ม วันนี้แดดจ้านะครับน่าจะช่วงบ่ายนี้น่าจะมาแรงแน่นอน ระบบไฟเราก็ยังไม่เดินครับระบบไฟเราน่าจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อส่องสว่าง ข้างหน้านี่สามตัวสปอตไลท์ ครับ ตอนนี้เราก็ถือว่าใช้งบประมาณไปหลายตังค์นะครับหลายตังค์อยู่ ก็น่าจะต้องชะงักงันไปก่อนนะครับช่วงนี้เนื่องจากฝนตก นี่จะเทพื้นก็เทไม่ได้นะครับเทยังไม่ได้อัตราเสี่ยงเยอะ เพราะว่าถ้าฝนตกถล่มมาก็จะทำให้ปูนเราเสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะว่าช่วงนี้ก็มันก็ยังไม่ออกนะครับ ส่วนไม้ก็ออกมานิดๆหน่อยๆครับ ส่วนข้าวนะครับข้าวก็อีก 2-3 เดือนอีก ได้เกี่ยวแน่นอน เราน่าจะเทลานก่อนเกี่ยวข้าวนะครับ เผื่อว่ามี โครงการที่จะซื้อข้าวซื้ออะไร นี่นะครับ ส่วนเครื่องจักรเราจอดตากแดดไว้ ไม่ได้ไปเก็บในโกดังข้างในนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ วันก่อนเขาก็มาเอา ลูกรัง เดี๋ยวเราจะตั้งดินเปียกนี้ไป เทหลุม เป็นหลุมเอาไว้ แล้วก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดนะครับเก็บรายละเอียดให้
ใช้อะไรตัก
นี่เราก็ใช้สีพื้นสีรองพื้นนะครับ
สี
น่าจะเต็มพอดีเลยครับ เราลูบๆเอา เราใช้สีที่เรามีอยู่นะครับ สีก่อนที่เราเคย
เดียว
ทำ ทีนี้เราก็เหลือเศษเศษ ก็ห้องเดียวนะครับห้องเดียวเราก็ ใส่ไป ดีกว่าทิ้งหรือว่าเสียตังค์ซื้ออีกนะครับ เอาสีที่มีอยู่นะครับเอามาประยุกต์ใช้เดี๋ยวมันจะออกมาสวยเองครับดูครับชมพูครับชมพูชมพูตัดด้วยสีฟ้าโอ้สุดจัด เดี๋ยวสีชมพูนี่เราก็จะทาใหม่นะครับเพราะเนื่องจากว่า มันจางแล้วมันจาง เดี๋ยวเราจะเก็บภายในแล้วก็ โอ้มันสวยจริงๆเลยฝ้าเนี่ยผมชอบมากเลย นี่ ค่อยๆทำไปนะครับออกแบบแล้วคิดไป คิดแล้วก็ค่อยๆทำมันก็จะออกมานะครับ ออกมาดูเป็นรูปเป็นร่าง ส่วนช่องตรงนี้นะครับช่องนี้เราก็ใช้อลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเดี๋ยวให้ช่างเขามาวัดแล้ว ให้ช่างเขามาวัดมาดู ประเมินราคา นะครับประเมินราคา ก็เหลือใส่ตัวนี้แหละครับใส่กระจกแล้วก็ระบบไฟ เราก็จะให้ทางตาช่างเขามาวางก่อน ส่วนระบบไฟห้องเราใส่แค่หลอดเดียวพอครับเพื่อประหยัดไฟ เดี๋ยวให้ช่างโทน นี่ หรือว่าใช้ช่างในหมู่บ้านเราก็ได้ นะครับ เพราะว่ามันนิดเดียวเองครับนิดเดียว บางทีเราก็จะเอาไฟปลั๊กไฟข้างในนะครับที่เราเดินข้างในนี่ถอด จำมาห้องนี้เลย นะครับเพราะว่าเราเดินไว้หลายจุดอยู่ โอ้อากาศอบอ้าวครับมันนี่ โดยรวมๆแล้วก็นะครับไป 50% นะครับ 50% แล้ว ส่วนการเทพื้นก็นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งงบประมาณไว้อยู่ 100,000 บาทก่อนนะครับ ว่าจะได้เนื้องานอยู่ที่กี่ตารางเมตรนะครับ เราจะเทดูประมาณ 100,000 บาทก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คหาผู้รับเหมามาเลย เพราะว่าขี้เกียจคุมงานเองแล้วครับ ต้องใช้ให้เขามาเหมาเอาเลยดีกว่า อันนี้เราใช้ปูนนะครับ ปูนผงหว่านทับแล้วก็ปั่น เนื่องจากโดนฝนตกนะครับ นี่ต้องแก้ปัญหาเอานะครับ งานปูนนะครับ ทำช่วงหน้าฝนนี่ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย เมื่อวานก็เห็นอาการไม่ค่อยดีแล้วครับ แต่ว่าไม่มีงานให้ช่างทำก็เลยตัดสินใจเท ก็เลยโดนเลยครับ ช่วงบ่าย 2 บึ๊บเลยครับ มาหนึ่งชุดใหญ่ แล้วก็ไป อันนี้คือความคืบหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ลานเรานะครับ นี่ ส.กงสุลครับ พืชผลเร็วๆ นี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ